เดี๋ยวไปที่กบินทร์บุรีปราจีนบุรีกันหน่อยเจ้าของบ้านบอกอุตส่าห์สงสารน้องหมาที่เลี้ยงไว้ ลงทุนทำหลังคากันแดดกันฝนให้มัน ผัวเมียคู่นี้ไม่รู้ยังไงใจบาปเหลือเกินมาขโมยไปหน้าตาเฉยเลยตั้งรางวัลด้วยใครเจอชี้เบาะแสเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ โอ้แล้วขี่หวาดเสียวซะด้วยถ้าผัวขี่แรงหน่อยนี่เมียปิวเลยนะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะมันต้านลมนะ
นั่นน่ะสิ
หมาก็เห่าทักท้วง หาฟังไม่
อืม
ลักษณะเป็นเหมือนโครงเนาะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วอย่างนี้ตีขึ้นมาเป็น จัตุรัสแล้วก็เอาเมทัลชีตตัดยิงเข้าไปทำกันแดดกันฝนให้หมามันอยู่เพราะว่าร่มไม้ไม่รู้มันมีไม่มียังไงก็ หมามันจะได้มาอยู่เนี่ย แล้วผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดริมถนน ผู้หญิงเป็นคนลงมายกไป โอ้เจ้าของบ้านบอกโกรธมาก สร้างให้หมา คนก็มาทำอีก
อืม
หลังคานี้จ้างร้านสร้างไว้2หลังรวม 1,500 คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาถูกขโมยเพราะของมันไม่ได้เป็นของแบบเข้าใจไหมเอาไปทำไม เอาเหล็กไปขายอ่ะขายมันจะได้สักเท่าไหร่ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาคือไม่ชอบหมาหรือไม่ชอบตัวเจ้าของ
มันหน้าฝนใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราก็ไม่อยากให้อาหารที่เราให้หมาเนี่ยมันเปียกแล้วทีนี้วันหนึ่งมันหาย ป้าก็อยู่ในบ้านแต่ป้าไม่รู้ มาดูวงจรปิดโอ้โหเป็นโกรธอ่ะป้าอยากจะถามเขาว่าคุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร อดอยากปากแห้งขนาดนั้นเหรอรังแกเรารังแกสัตว์เนาะแล้วอย่างป้าเชื่อว่าคนอย่างป้าไม่เคยไปสร้างปัญหาให้ใคร
ใจไม่ใจเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะ
ค่ะ
แกไปแจ้งความไว้ที่สภ.
อืม
กบินทร์บุรีนะเมื่อกี้บอกหลังคาทำมา2ชุดแบบเนี้ยเท่าไหร่
1,500เปล่า
1,500ตั้งรางวัลนำจับเลยคู่นี้นะถ้าจับได้ให้10,000
อืม
แสดงว่าอยากได้ตัวคนที่ทำมากๆ
อืม
แล้วไม่รู้ว่า10,000เจียดไปทำหลังคาใหม่ให้หมาก่อนไหมนะสงสัยจะไปตามเป็นเน้นเอาทางนี้อุ้ยเนี่ยลุ้นให้ผัวขี่เร็วกว่านี้ซะหน่อยนะถ้าผัวขี่เร็วกว่านี้ซะหน่อยแล้วรู้เรื่องเลย
อืม
ได้นอนอยู่กลางถนนเนี่ยแต่ว่ามีหลังคาบังนะ
โอ้
ให้เรียบร้อยเลยนะ
เออบังแดดบังฝนเนาะ
ไอ้บังแดดไม่เท่าไหร่หรอกหมาบอกแต่บังฝนเวลาฝนตกต้นไม้มันกันไม่ได้ไงสงสารมันเนาะมันก็อุตส่าห์เห่าบอกของหนูมาเอาทำไมของ
อืม ค่ะ
อ๋อนี่
หนูมาเอาอันนี้ทำไปก่อนเป็นเพิงไปก่อนมีมงมีไม้มีกรอนคู่อะไรก็มาทำไปก่อน
อะชั่วคราวไปก่อนงงเนาะหลังคาบังแดดบังฝนให้หมายังมาขโมยไปได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ